ถ้าให้คำจำกัดความว่าคุณคือใคร เราอาจจะตีความไปได้หลากหลาย แตกต่างกันไป แล้วแต่มุมมอง ดังนั้นการที่เราจะได้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงว่าคุณคือใครนั้น เราควรจะเปิดใจรับฟัง และทำความรู้จักกับเขาในหลาย ๆ ด้าน มองให้เห็นในหลาย ๆ มุม เหมือนอย่างเช่นตอนนี้ที่ทุกคนจะได้รู้ว่า นอกจากภาพของราชนิกุลของสังคมเซเลบริตี้แล้ว หญิงแอร์หม่อมราชวงศ์จันทรลัดดายุคล Who are you คุณคือใคร
คำนิยามสำหรับตัวหญิงก็คือ ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกสองอารมณ์ดีแล้วก็รักแฟชั่นค่ะ
One, two, three,
และต่อไปนี้คุณกำลังจะได้เห็นถึงตัวตนของเธอในอีกหนึ่งมุมมอง ที่คุณคิดได้ถ่ายทอดออกมา ให้ทุกคนได้สัมผัสภาพของเธอที่สื่อสารออกมาแทนคำพูดต่างๆ ผ่านเลนส์ของเขา ภาพที่ทำให้รู้ว่าหญิงแอร์หม่อมราชวงศ์จันทรลัดดายุคล Who are you คุณคือใคร ในภาพถ่ายทั้งหมดนี้
One, two, three, four.
Yeah, and flow.
Ha!
With the living legend. You hear me?
Uh-huh.
Let's go.
Yeah, boy. All right now. Hey.
Yeah, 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 yeah. I'm the cat that's up the best. I got to watch me hit this thing like woo. ちょっと待って
นี่แหละครับสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดว่าหม่อมราชวงศ์จันทรลัดดายุคล Who are you? คุณคือใครในภาพถ่ายของผม
Welcome to the jungle. Check my stance, come my way like.
สามารถรับชมรายการ Who Are You ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่าน True Visions Anywhere.